ตังเอาไปใส่ถุง เสียงหมาเห่าด้วย ผักโขมเยอะมากๆเลยค่ะ จะเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ นี่ค่ะ ผักโขมหอมๆ
아이고 잘 먹었잖아.
โอ้โห ยังเยอะยังวันนี้ตังๆก็มา โอ้ยเนี่ยค่ะ สวยมาก อ๋อ สวยมาก จุกจักจุกจัก กลายเป็นสุกมันหอมหวย ป่านี้นะคะ เป็นป่าที่แบบว่ารกมากเลยค่ะทุกคน หาหน่อไม้นะ หัวก็ฟูไปเลย มันเกี่ยวผมนะคะ ตังเอาไปใส่ถุง อือหือ เยอะมากเลยค่ะ ไปเอาถุงมาตั้งๆน่ะ ตั้งๆลบ เดี๋ยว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  เก่งมาก เก็บแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน แม่กำลังมาค่ะ สัมภาษณ์แป๊บนึงนะคะ เป็นคนไทยหรือเปล่าคะ
ครับ
เป็นคนไทยใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นคนเกาหลีแต่ว่าหัวใจคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ปอกหน่อไม้เก่งมากเลยค่ะพี่ชิน แต่ไม่ปอกเพราะว่าหุ่นหุ่น
อืม
อืม เริ่มไหม 통 어디 있어요? โอปะ
저기 차 트렁크 그 걸, 걸쳐놨어.
จ้ะ กุหลาบข้างทางค่ะทุกคนสวยเนาะ ตอนนี้ก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านกัน ตั้งใจลัว นะคะชอบไหม นานๆได้ออกมาเนาะตังเนาะ มีเสียงหมาเห่าด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะทุกคนปะกลับบ้านกัน
아, 사랑합니다.
เหมือนไหมคะเหมือนขี่มอไซค์แล้วก็เอาไม้ไผ่แบกใส่ตรงท้ายนะคะ ไม่ใช่นะคะ อยู่อยู่ในบนรถเนี้ยค่ะ รถส่งข้าวพวกเราค่ะ อ่า
오, 차 이쁘네. 커브도 끼고 잘 잡아요.
ฮะ
이제 들어가 잘 잡아요. 나는 라와. 라.
네.
อ๋อเพราะว่าเลี้ยวซ้าย ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่จะสอบ ปอกมาไหม ไอ้ที่ไม่ยาก
사연 드세요.
เราทำกาแฟเย็นมาให้แม่ย่าค่ะคนกินกาแฟเย็นไหมคะ
사랑 거 먹으세 요.
กาแฟเย็นอร่อยอร่อยจ้า 밥 도 주 세요.
알 로 짱, 아우,
삼천 원.
거품카.
괜찮아요,
삼만 원. <laughs>
아까 우리 아직 얼마 음, 맛있겠다.
응.
이거만 먹어. 쌀 조금 먹어.
อีกก่อน โอ้โหแตงโมมาแล้ว กินแตงโมกันค่ะ แตงโมที่เกาหลีลูกใหญ่มากเลยนะคะทุกคนใหญ่แล้วก็เนื้อแน่นค่ะ คำซ้ำนี้นะ หวานอยู่นะคะหวานอร่อย
아들 얼른 와. 아빠 얼른 오세요.
อืม 맛있다.
맛있다? 많이 먹어요.
อะ ส้มตำกินแตงโม 아이고 잘했어. 아이고 잘했어. 아이고 เก่งจังเลย
หน่อไม้เกาหลีก็จะไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยตันเหมือนหน่อไม้บ้านเรานะคะ มันจะโปร่งนะทุกคนจะหน่อเล็กหน่อยาวก็โปร่งนะคะ ข้างในก็จะเป็นบ้องๆแบบนี้หมดเลยค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยขมนะคะ ทุกคนขมนิดเดียว
เอามาต้มให้จืดนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ต้มหน่อไม้ให้จืดก่อนนะคะ ให้จืดแบบสนิทเลยนะคะ ถึงจะนำไปแกงแบบอร่อยอร่อยนะคะ รสชาติก็ไม่ค่อยขมค่ะ บ้านเราจะขมกว่า ของเขาจะไม่ค่อยขมนะคะ ที่เกาหลี ขมนิดเดียวเนี่ยค่ะ คนผักโขมเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ค่ะ ทุกคน อร่อยนะคะ แกงหน่อไม้เนี่ยใส่ผักเยอะๆยิ่งอร่อย ร้อนแล้วนะคะ ที่เกาหลีตอนนี้ร้อนมากๆทุกคน ยอดสวยๆนะคะ ก็จะเอาไปกินกับส้มตำ ก็จะตัดไปนะคะ ตัดให้มันแตกด้วยนะคะ ตัดไปเลย ยิ่งตัดมันก็จะยิ่งแตกออกมาเป็นแบบว่าหลายๆยอดนะคะ แกงหน่อไม้นะคะ ยอดแมงลักเนี่ยแหละค่ะ ใบนี้นะคะ ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะคะ หอม โอเค สอพอแล้วนะคะ นี่ค่ะ แมงลักสวยๆค่ะ ก็จะมีแมงลักนะคะ ยอดกระถิน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นยอดมะระ ข้างล่างก็จะเป็นผักโหมนะคะ เอาไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะ ทุกคนปะเข้าครัวกันค่ะ พริกค่ะ มันก็จะเป็นน้ำยะนางนะคะ ทุกคน มันมีแต่แบบเป็นขวดนะคะ ใส่ลงไปในโครกเลยค่ะ จะได้ล้างแบบเป็นขวดนะคะ ทุกคน นี่ เทใส่ในโครกนะคะ ล้างโครกไปด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะไปต้มกันเนาะ หน่อไม้ค่ะทุกคน หน่อไม้ที่เราต้มกันนะคะ เอาไปต้มใส่น้ำเกลือใช่ไหมคะ ต้มจนจืดเลยนะคะ พอจืดแล้วเนี่ยค่ะ ก็ล้างน้ำนะคะ สองสามน้ำก็ได้หน่อไม้จืดๆ อร่อยอร่อยเอามาแกงวันนี้นะคะ ทุกคน โอ้หน่อไม้สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดลงไปเลย ผักโขมค่ะ ดีนะคะ น้ำปลาสักหน่อย ตะกี้ลืมใส่พริก ก็ใส่ผักแมงลักเลยค่ะ ใส่ให้เต็มที่เลยนะคะ <laughs> แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยทุกคนอร่อยมาก หอมแมงลักแล้วก็หอมกลิ่นผักโขมค่ะ โอ้ยน้ำเหนียวนะคะ เพราะว่าใส่ข้าวเบื่อไปเนาะ นี่ค่ะ โซชอบน้ำมันนะคะ น้ำมันเหนียวดีนะคะ แบบข้น ใส่ข้าวเบื่อเยอะ นี่ค่ะ ผักโขมหอมๆ นี่นะคะ ทุกคนแกงหน่อไม้อร่อยอร่อยค่ะ ทุกคนกินข้าวกันนะคะนะคะ แล้วก็มีกินคู่กับส้มตำนะคะตำส้มตำหัวไชเท้านะคะโอ้ย
죽 수는
อร่อยมากเลยค่ะ ทุกคนกับเซตผักนะคะ มียอดผักกระถินนะคะ ยอดผักมะระนะคะ แล้วก็ผักสลัดค่ะ ทุกคนกินข้าวกันค่ะ
쌉쌀한데도 잘 먹어.
여든 이파리 벌써 뜯어먹어?
음.
놔두고 남을 것 같고. 뭘 이걸.
냄새는 없는데.
그래서 가서 왜 안 해?
อืม
여보세요? 네. 음, 그러세요. 네. 쏨땀은 짠물로 하는 게 최고 맛있어.
อืม
그지?
อืมกรุบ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 
응.
태국 가서 짬무 담아야 되겠네.
แข็งมาก
짠물 쿵쿵 냄새나게 해가지고. <laughs>
여보,
อืม
무, 태국 무 비싸요?
อืม 싸요.
싸요? 음, 음.
써.
맛이 없어.
적어요. 써. 써요. 그러니까 작아요. 오이 쌤 오이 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 쌤 안 커.
여름 무, 여름 무지, 여름 무.
아니, 그러면 오이를,
근데 소금이 비싼 편이던데?
음.
왜?
그, 그, 아, 여보, 그, 아, เท่าไหร่
소금이, 소금이 안 나오나?
하?
유한가?
เกลือ
เรือ
응, แพงไหมคะ
소금 싸.
음. 아, 싸? 오, 싸네.
오, 싸요.
오이를,
오이지에 먹어야겠다, 오이지.
음,
여름에 오이지가 맛있어.
꼬들꼬들하게 절여갖고 하면
그런가? 가서 만들면 며칠 걸리겠지?
오이지?
음.
오이지 금방?
거기는 오이가 없잖아.
마.
아니야.
어?
ผักอร่อยมาก แมงลักก็เยอะ ใส่ผักโขมลงไปอีกหอม กินผักโขมอร่อย แกงหน่อไม้
그거 다 잡섰어?
อืม
아이고 잘 먹었죠. <laughs> 배고팠죠?
하얀 먹고 싶어요. 이거.
먹을 아이고 진작 해먹지.
음.
아이고 대박.
บ๊ายบายค่ะ
맛있었어?
อืม 맛있어요.
아이고.
กินคนเดียวหมด
어, 잘했어.